เราจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับรถ Honda นะครับ ในระยะ ครับการเปลี่ยนถ่ายนะครับนี่คือ น้ำมันเครื่องยี่ห้อที่เรานำมาเปลี่ยนถ่ายวันนี้ครับ ก็แล้วแต่ นะครับแต่ละท่านนะครับในการ ความสะดวก นะครับเลือกยี่ห้อ แล้วก็คุณภาพนะ เราจะเริ่มนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ คลายน็อต นะครับ อ่างน้ำมันเครื่องก่อนนะครับข้างล่างนะครับเตรียมภาชนะ เรียบร้อยครับอ่ะ เข้าไปครับมุดเข้าไป เนี่ยตัวตึงครับ โอเค
เด็กบ้านกูแม็กกันนี่
จับให้ตรงแล้วก็ดึงเรา
นี่ปะเรา ทำไม่ติดเรามาทำติดอ่ะ
ผู้ช่วยช่างเอากอกแกกมาเลย นี่ผู้ช่วยช่างโกโก้ครับ คู่หูโกโก้บาเปลี่ยนสลับ เป็นด้ามกอแกก ไม่มีการเตรียมครับ เสื้อนักเรียน ล้วนๆไปเลย
เดี๋ยว
โอเคค่อยๆหมุนไปเรื่อย
เฮ้ยขันพี่ดีกว่า
นี่ครับน็อตอ่าง เครื่องอันนี้กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ถอดได้สะดวก รวมแล้วก็เอามือหมุนได้เลย
ขันผิด
มือออกเด้อ ทีนี้มันจะหลุดแล้วก็เราดันไว้ก่อนแล้วก็ค่อย ดึงออกทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวมันจะโดนเสื้อ โอเค ออกมาเลย ไปหาผ้าเช็ดมือ โกโก้ เป็นไงเนี่ยข้างบนน่ะ โอเคแล้วก็ทิ้งไว้ให้จนมันหมดก่อนเปิด ใครก่อนมาเครื่อง ทำรวมแล้วใช้มือดูดิ ใช้มือหมุนดู โอเคได้แล้ว เอาผ้าจับด้วยมันร้อน อย่าเพิ่งหมุนออกหมดเด้อ เดี๋ยวหาที่รองน้ำมันเครื่องก่อน หลังจากที่เราถอดกรองเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชโลมน้ำมันนะตรงโอลิงครับ นิดนึง ก็มือหมุนเข้าไปนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้อุปกรณ์ในการ หมุนขันกรองนะครับใช้มือ หมุนให้แน่นกันครับ ไม่จำเป็นนะครับ ก็อย่าใช้ตัวบีบเดี๋ยวกรองมันยุบบุบนะครับ โอเค นี่ครับ น็อตอ่างน้ำมันเครื่องเบอร์17ครับจะมีแหวน รองตัวหนึ่งนะครับ แหวนรองหนึ่งตัว ถ้าหมดแล้วก็
ก็ไปเอาที่นั้นไป
มือหมุนเข้าไป
วางบนเครื่องอะไป ตะกองอะ
มือหมุนเข้าไปนะครับให้สุด
ไม่ไอ้ที่รองอะไป
นะครับอย่าให้ปีนเกลียวนะครับตัวนี้
เออนั่นแหละ
เอาเบอร์17มาครับ
ครับ
หลังจากก็ใช้ เครื่องมือ โอเคครับ เอากลวยมาครับ
ไปครับ
กลวย เขียวอะ เร็วโกโก้โหนี่ครับลูกมือโกโก้บาร์นี่ ตัวตึงครับ คู่หู เนี่ยหลังจากนะครับขั้นตอน ก่อนที่จะจบงานครับเราก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปค่อยๆเติมครับ เติมเสร็จก็อย่าลืมวัดดูเรื่อยๆนะครับ วัดดูเรื่อยๆ เติมลงไปก่อน นี่มัน กี่ลิตร นี่โกโกวาครับ คู่หู ดูโอ อยู่ชั้นไหน
ป.6 ครับ
ป.6 นะ เฮ้เด็ก ต่อไปปีหน้าเขาจะไปแข่ง อะไรเป่ายางนะ เอาพอก่อนเดี๋ยววัดดูก่อน เนี่ย เท่าไหร่
ยัง หนึ่ง
โอเคพอดูก้าน ชักก้านเข้าไปดู อีกนิดนึง
โอ้ดูแข็งดีกู
อีกอีก
อีกก็อีก
อีกอีกอีก พอพอ นะครับดูที่การวางน้ำมันเครื่องนะครับเราจะขีดบนนะครับเนี่ย จุดข้างบนมันมีอยู่2จุด เฮ้ย ทำเป็นซูม อันนี้นะครับ โอเคพอดี หลังจากนั้นก็เอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดปิดฝา โอเคครับเป็นยังไงครับสำหรับงานเปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง2คนนี้
เดี๋ยวครับ
สนุกนะ
ครับ
เราค่อย ติดตามนะครับ โกโกวานะครับคู่หูดูโอนะครับ ต่อไป ในคลิปหน้าๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ในการเลือกใช้ สำหรับวันนี้ นะครับคู่หูดูโอโกโกวา ทำไร
ก่อนครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
ไปดิโอ้ เสร็จแล้วครับ
เช็ดทำความสะอาด เนี่ยครับแท่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ทำขึ้นมาเองนะครับเป็นการเอาอิฐมวลเบานะครับ มาทำรองขึ้นมานะไม่ต้องใช้แม่แรงในการยก ให้เสียเวลานะครับ ถึงจังหวะแล้วก็ นี่ขึ้นมาเลย พื้นที่ก็จะทำการปรับ นะครับ ให้มันเหมาะสม ในการเปลี่ยนถ่ายไปเรื่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม